สวัสดีครับแล้วก็ยินดีต้อนรับอยู่กับผมคุณยูกินะฮะแล้วก็เรากลับกันมาในส c h o o l Day HQ นะครับมาต่อกันเลยหลังจากที่ห่างหายไปน่าจะหลายวันอยู่ก็จะกลับมาแล้วในช่วงนี้ไม่ค่อยว่าห่างครับอเราจบ ep 2องไปแล้วใช่ไหมแล้วเป็นฉากจบใหม่ใช่ไหมแล้วทีนี้เดี๋ยวเรามาต่อที่ ep 3นะดูซิว่าจะเป็นยังไงต่อโคโตโนฮะ oh นี่ฉากเดิมวะเนี่ย

ย้แม่น่าจะสอนสูตรทำเลมอนเนตให้เองอ่ะคุณแฟน,นต้องชอบแน่เลยอันนี้คือเป็นบทเดิมเลยนะยี้่ด้ตบัว่มานละ้ัะ ราจะเอาไปให้โคตุเนาะฮะเอาแล้วมันตัดอ,อย่างเง้นเนาะผมานึกว่าเกมค้าง,งอร่อยดีนะเลมอนเนดเนี่ยม,มันอนุ่นดีอะซั์่確かにยะそうだห อยากจะไปดูหนังอีกไหมคะพอดีว่าได้ตั๋วมาอะเอนัมันจะหมดวันศุกร์นี้นี่ใช่ไหมหมายความว่าเราต้องไปอาทิตย์นี้ไม่ใช่ว่าเธอมีประชุมเหรอ วันศุกิญสระเป็นไรค่ะวันก็ัวันหวังโคลเมว้ s e c อเกอร์จริงนัรชาวะพ istas เอาจริงนี้ทำให้เศษได้ดูจ

ก็คือบอกว่าหนังเนี่ยบอกว่ามีหลายแนวเลยนะมีเป็นหนังสปายด้วยนูน่นนี่นั่นนะไปดูที่บ้านเธอน่ะเหรอป๋่าก็ไม่ใช่ไม่อยากไปหรอกแต่ว่าฉัน,บบน,น,บนแนบบ กังวลนะ่ะจะไปบ้านผู้หญิงอะ่ะงั้นฉันจะตั้งตารอนะ ไปกินข้าวด้วยกันไหมตอนนี้เซใครก็ดูดูเหมือนทนทิ้งซะแล้วเราไปจับคู่เขาอะ <c oughs> แล้วเขาดีกัน <c oughs> เธอกลายเป็นหมาหัวเน่าไงละ่ะครวันนี้เป็นชาดำค่ะอ <c oughs> กินหอมดีนะ <c oughs> เป็นของฝากจากเ<อ>ชียงไฮเหรอน่าจะเชียงไฮคนระับเป็นชาที่เรียกว่าคีนัดมันค่ะว้าおいしい옥상 มันจนด่านฟ้านี่มีแค่เราสองคนตลอดเลยนะคะเพราะว่าปกติแล้วมันห้ามขึ้นะที่นี่อั้ันเราพวกเราไม่เป็นไรหรอก็เซคะาก็เซไนะไปขออนุญาตให้น่ะเธอบอกว่าเธออยากจะชุบชีวิตชมลมแบบดูดาว 世界があんなさないなら私は天文いやうん星って好きだし名前だけの天文部員じゃなくて本当に天体観測なんかもできるといいなって海部になっても機材は何も残ってないって話だしなそうですよね、うん、もし星が見たいなら ถ้าเธออยากดูดาวแล้วก็ไปที่หอดูดาวกันไหมล่ะผมไม่ได้ไปนานมากเลยนะหอดูดาวเลยพูดดูแล้วไอเขาเรียกว่าอะไรนะเอ,อเอ่ออะไรเรอยู่นิ่งๆละมันเรียกว่าอะไรนะมันไม่ได้เรียกว่าหอดูดาวไม่ใช่เหรอแพนทาเรียภาษาไทยมันเรียกว่าอะไรนะ เราเช่ามาก่อนแล้วกัน,กนฉันทำไมเหรอคะโตโนฮนะน่ะเ,เธอเธอเธอตัวกลิ่นหอมดีเอ่อฉันฉันรักเธอ เออพอก่อนได้ไหมคะแต่ว่าแบบนี้แบบว่าเราจะกลับไปที่ห้องก่อนนะคะเอ่โอเคเธอก็จะไม่ค่อยยังยังยังไม่ค่อยดีนะโคตรวนะฮะยังไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่ ยังไม่ค่อยชินนะอา่าจากโคโตนะฮะเออว่าฉันขอโทษนะว่าอะไรว่าอ่านไม่ทันตอบอะไรเธอไปดีนะไลทูโฮอยู่อเกียนฉันเออไม่ต้องเป็นห่วงออตอบไม่ทันนะช่างมันเถอะล้วกันมันจะกดข้างบนอาไม่ทันนะช่างมันแล้วกันนะ ไม่น่ามีผลแรมั้งเซกกอไปดพิวบาร์เกอร์ย่ีกออะอืมกันจะอืมฉันกลับก่อนนะไว้เจอกันก กต้องมาแมกโต้คุณうปดกลับบ้านด้วยกันเถอะค่ะเย็ไม่ใช่ว่าเธอมาเวลานี้ตลอดแล้ฉานมันมีแล้วะน่าจะมีแล้วละ แล้วทำไมถึงรอแล้ววันนี้นะเพราะว่าอยากจะกลับบ้านด้วยกันนะคะอ๋อนั่นเหรอนนฉันน่าจะเอามือออกไม่อยากไปนี่เพราะาเธอไม่ชอบนะอขอโทษครับขอโทษนะครับ ข้เาเ่ิขอโทษนะมันกนนนะช็ช่วยไม่ได้นี่คะเพราะว่าคนมันเยอะมากอา่ถ้าเกิดว่าอีกสักนิดหน่อยแล้วก็ไม่เอาคนะรับกันไว้เจอกันพรุ่งนี้นะคะ ฉันไม่น่าทำอย่างนั้นเลยอะวันนี้โทรมาหาใช่ไหมฮัลโตะคุณเป็นอะไรเหรอคะทำไมถึงโทรมาดึกขนาดนี้คือว่าแบบโทรมาผิดเวลาหรือเปล่าอะปกติคุณจะส่งเมลมานี่ แบบว่าคือว่าฉันอยากจะขอโทษนะ่ะแบบว่าวันนี้ฉันทำเรื่องที่ทำที่ทาไม่ถึงไม่อ,อไม่พอใจแต่ว่าฉันรู้สึกผิดจริงนะเอ่อพูดว่ายังไงดีฉันน่ะฉันฉันอยากจะจับเธอฉันฉันเอาไปตอบข้อล่าง ตอบข้อล่างนี่ว่ะเวลามันให้มันน้อยเหลือเกินฉันฉันจะตอบฉันฉันฉันจะอยู่ห่างจากเธอนะเพราว่าฉันทำแต่เรื่องที่เธอไม่ชอบทั้งนั้นเลยเพราะว่าฉันทำแต่เรื่องที่เธอไม่ชอบทั้งนั้นเลยไม่เป็นไรหรอก แบบว,ว่าถ้าเธอต้องอดทนน่ะฉันเข้าใจค่ะว่าคุณรู้สึกยังไงฉันเข้าใจาอ่าฉันก็อดทนได้ค่ะเพราะงั้นอย่าพูดเลยนะคะว่าจะอยู่ห่างจากฉันเนี่ยฉันอ,อยากจะอยู่ด้วยกัน ฉันต้องหาที่คนที่เป็นคนที่ควรจะขอโทษแต่ว่าพอฉันคิดดูแล้วว่าฉันทำให้คุณทรมานแค่ไหนเนี่ยฉันว่าเม่อเวลา,เ,าเวลาผ่านไปเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเองแล้วนะตอนที่มักนกอดฉันอนะฉันรู้สึก ออรู้สึกไม่ค่อยชอบนิดหน่อยแต่ว่า,แต,วาแต่ว่าฉันก็ดีใจนิดหน่อยค่ะงั้นเหรอแบบว่าฉันรู้สึกแบบนั้นจริงจริงอ,อ่าอย่างไรวะไช้เลย อ๋อค่อยเป็นค่อยเป็นค่อยไปนะประมาณนั้นมากนอกอ็เขาเนี่ยอยากจะสัมผัสชันใช่ไหมล่ะ

うですね。あฉันขอโทษนะครับฉันไม่ได้ตั้งใจนะเป็นไรหรอกเธอก็ยังไม่ค่อยชินนะครับ

เนาะอ๋อก็คือเห็นมาโขโตนะครับเหมือนจะมีอะไรเกิดขึ้นระหว่างพวกเขาสองคนกับผู้หญิงคนหนึ่งแหละคนที่อยู่จากห้องคนที่อยู่ห้องสี่นะเขาแล้วก็ผู้หญิงคนนั้นดูสนิทกันมากเลยคนที่อยู่ห้องสี่นะเขาแมเ บางทีโต้อาจจะทำไรลามกับเธอก็ได้แล้วเธอก็เกลียดเขาไปแล้วทั้งสองคนอะทำตัวแปลกๆมากเลยเหมือนเขาทะเลาะกันน่ะออกก็คือคิดว่าเป็นแฟนเส่ไข่นะครับแฟนเธอเนี่ยพยายามจะนอกใจเธอนะออ ごに半めてを述べてもらいます。まずは一、ほら、4組のおとなしい感じの子がいるじゃないその子とね、すごく気まずそうにしてた。もしかしてさ、伊藤ってその子にエッチなこととか嫌われるようなことしてたりして、やばいよ。本当に見るからに2人とも気まずくて、喧嘩した子嫌われるかって感じだったもん。 จะไปกินข้าววันกับคาซึระซังอีกหรือเปล่าเดีจะมาด้วยเหรอไม่ละฉันขอผ่านแล้วกันสนิทกับคาซึระซังอยู่หรือเปล่าอ๋อก็องั้น อะไรของเธอเนี่ยฉันเป็นห่วงว่านายเนี่ยพยายามจะทำอะไรแปลกๆกับเธอหรือเปล่าแล้วเธอก็เกลียดนายเนี่ยแล้ก็ยัเกยียดนายซี่ใจดำนะไปไปข้างนอกก่อนไหมโทษทีนะ ไปในไม่ค่อยดีเหรอฉันบอกฉันก็ได้นะไปเราเรียกฉันช่วยได้แล้วก็ถ้าเกิดฉันช่วยไม่ได้ก็ฉันไม่หาคนอื่นให้ก็ได้นะฉันแปลกหรือเปล่าแปลกเลยฉันก็รักคนตัวน้อยอยู่นะฉะนั้นน่าไม่มีอะไรแปลกหรอกแปลกสิเพาฉันคิดถึงเธอน่ะ ฉันรู้สึกว่าฉันอยากจะกอดเธอแล้วก็ทำพวกเรื่องลามกที่เธอชอบพูดกับฉันแต่ว่าวานฉันอ๋อฉันเผลอไปทำแบบนั้นให้ แต่ว่ามันก็เรื่องปกติไม่ใช่เหรอที่เราอยากจะทํากับคนที่ชอบนะ่ยบางทีมันอาจจะแค่ผิดที่ผิดทางก็ได้<น>ถ้าเกิดว่านายอยวิวเข้าไปทําแบบนั้นเนี่ย,ยไม่ว่าใ,ใครก็ไม่ชอบทั้งนั้นน่ะไม่ทําจริงเออฉันคิดว่าฉันก็คงแบบว่า<อ>บังคับนิดหน่อยนะนม<า> แต่ว่าฉันไม่รู้นี่แหละว่าผู้หญิงเขารู้สึกกันยังไงนี่เราเธอละใครก็เป็นผู้หญิงใช่ไหมเธอก็น่าจะรู้นี่นะเอะก็เป็นผู้หญิงใช่ไหมเธอก็น่าจะรู้นี่นะ ำทำไมไม่ยอมไม่ลองมาฝึกไม่ลองมาฝึกกับฉันก่อนละ่ะอ,อันนี้วุ่นไหนน,นีเมยวะน่ยน่าจใช่ปะคุ้นๆแค่ฝึกนะดีแค่ดีว่าแค่พูดนะถ้าเกิดว่าเราลองฝึกกันจริงๆน,ะงนๆี่ย บอกนะแค่ฝึกนะถ้าเกิดว่าจูบชิงฉันฆ่าไหนแน่แต่ว่าฝึกจริงๆเหรอจองั้นเอาไหมล่ะจะเข้าหลุดนี้เดีไหมเอาไหมเอาแล้วกันนะเอาแล้วกันปะแต่ว่าฉันแค่

ฉันขอโทษทีหน้าที่ก่อนหน้านี้ตะโกนใส่เธอไม่เป็นไรหรอกน่านะขอบคุณนะ มาโคโตะุงไม่มาสินะ ส่งมาเธอส่งไปว่าอะไรอ่ะไม่มีให้ดูไม่มสำคัญหรอน่กต้องอ,อะไรละ่ะอะไรเธอแต่จ้องฉันอย่างนันะนะตีขึ้นแล้วเหรอะกะอนนะ ขอบคุณเธอเลยนะจะนะงั้นไว้เจอกันพรุ่งนี้นะเอนน,นะอ๋อเราเป็นไม้ไนี้แล้วโคโตโนะโโตโนะฮะฉันเห็นเมลแล้วละคะ่ะนี่คืออิโรอิโรฉันลองคิดดูแล้วละ่ะ คิดว่าพวกเราน่าจะอยู่ห่างกันสักพักอา้าวหายละแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้ต่อไปฉันก็จะเอาแต่ทำร้ายความรู้สึกของเธอเธอก็ไม่อยากฉันทำแบบนั้นใช่ไหมล่ะไม่หรอกคะ่ะ ถ้าเกิดว่าค่อยเป็นค่อยไปฉันแน่ใจว่าพวกเราฉันคิดว่ามันคงเป็นแค่เรื่องของเวลานั่นแหละแต่ฉันคิดว่าพวกเราน่าจะต้องการระยะห่างของการสบบางจะได้เข้าใจกันมากขึ้นอย่ามาเจอกันสักพักเลยนะอา้าวจบอย่างนี้เลยอะทำไมสั้นจังวะที่วิสดสานี่สั้นจัง โอเคก็เอาไว้ประมาณนี้กันละกันนะฮะก็ตอนแรกนึกจ้าจะมาสวยนะครับก็สุดท้ายไม่รู้ทำไมเป็นไง EP3 มาจบอย่างนี้ซะได้ก็เดี๋ยวเรามาดูกันต่อกันว่า EP4 เป็นไงนะฮะถ้าเกิดว่าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ซับสไคร้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะสำหรับคลิปนี้ก็บายบายแล้วเจอกัน